สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำช่อดอกไม้จากผักในสวนกันค่ะ วัตถุดิบก็มีลวดสำหรับพันค่ะ แล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้น แล้วก็มีคะน้าใบหยิกค่ะ มีสีม่วงกับสีเขียว แล้วก็มีมะเขือแล้วก็พริกเขียวแดงค่ะ มีแค่นี้เองค่ะ นำลวดมาตัดค่ะ ความยาวก็ตามต้องการเลยค่ะ นำพริกเขียวแดง ห้า เม็ด สิบ เม็ด แล้วแต่เลยค่ะ มาประกบกับไม้เสียบลูกชิ้น แล้วใช้ลวดพันๆให้แน่นค่ะ สำหรับมะเขือก็ทำเช่นกันค่ะ ส่วนของยายมะเขือลูกใหญ่มาก ก็เลยดูโคโลเคเล่สักหน่อยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เอาคะน้าใบหยิกเขียวม่วงมาประกบกันก่อนค่ะ จะเอาช่อเล็กช่อใหญ่ก็แล้วแต่เลยค่ะ แล้วเอาพริกกับมะเขือมาเสียบๆตรงกลางก็แค่นั้นเองค่ะ เพิ่งนึกได้ว่ามีใบและดอกกุยช่ายอยู่ในสวนด้วย แต่ไม่เป็นไรค่ะ จัดให้เข้าที่อีกรอบค่ะ เอาพลาสติกมาห่อค่ะ จะได้ดูดีสักหน่อยเนาะ เอาสกอตเทปมาพันข้างล่างตรงก้านให้แน่นค่ะ เอาริบบิ้นมาผูกตรงปีกพลาสติกซ้ายขวาค่ะ เลือกมาสักสองเส้น เอาสีที่ใกล้เคียงกับผักของเราที่สุดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ช่อดอกไม้จากผักในสวน ผู้โชคดีได้รับดอกไม้ช่อนี้คือคุณพี่นวลตรีค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ